พระธาตุในจำนวนปัจจัยเขียนจำนวนเงินให้ผมด้วยนะพี่เด้อเขียนชื่อนามสกุลอำเภอจังหวัดแล้วก็จำนวนปัจจัยคนรองรับสุริยันและครอบครัว200 บาทครอบครัวคนทองดีสมุทรทอง
ยกมือใส่หัวนะ
นมัสการ
ร้อนไหม ร้อนใช่ไหมร้อน
พระธาตุนครพนมนะครับปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนชัยมงคล
พอดหาไม่เจอแล้วพอดหาย
ถวายปัจจัยที่
มาแล้ว โอ้หายไปไหนเนี่ยพาถือน้องด้วย จุงน้องด้วยเอาไว้ จูงมือกันไปไป
สำเร็จตลอดไปนะครับ แล้วก็มาทำบุญถวายพระธาตุจากหยอดตู้สีเหลืองพ่อแม่จ๋าจ้า หน้าองค์พระธาตุนะครับแล้วก็หยอดตู้เด้อคุณนิพาพร สำโรงจิตใช่ไหมครับคุณอุเทนคุณวีรพงศ์คุณพรชิตา และครอบครัวบริจาคปัจจัย100 บาทนะครับท่านใดที่สามารถเก็บโทรศัพท์ได้นะครับเป็นพลเมืองดีขอความกรุณาขอความ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่
พอแล้วมั้ง ลูกพี่จะไม่สบาย
นะครับ
ไปไหว้พระเอาดอกไม้วางค่ะของพาไป ไหวไม่ได้อ้วนเลย อ้วนไหวไหม ไปดอกไม้วางนู้นค่ะเดินอ้อมไปค่ะ ดอกไม้วางกันค่ะไป
ให้ทานนะครับหยอดตู้สีเหลืองเลยคุณพ่อรุ่งโรจน์ที่พระพิทักษ์นาทองและครอบครัวบริจาคปัจจัยอีก20
ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ ดำหมดแล้ว แล้วจอยร้อนไหมอ่ะ
บาทขอบพระคุณนะฮะหยอดตู้สีเหลืองนะครับคุณจิรวัฒน์คนครองและครอบครัวบริจาคปัจจัยอีก100 บาทนะครับหยอดตู้สีเหลืองครับ
ไม่ร้อนเหรอเออหลอดอยู่ไหนหลอดใช้ดิ ไปแล้ว นะ
สว่างแดนดินคนละ20 บาทสาธุเด้อต่อมา
อ้าว
นายมูลสว่างแดนดินบริจาคปัจจัย100 บาทคุณสมใจผมพระพิทักษ์และครอบครัวคุณจิรพงศ์นะครับคุณจิรพงศ์นะฮะ คุณบุญยาบริจาคปัจจัย200 บาทนะครับขอบพระคุณนะฮะมาภูกาลสินธุ์บริจาคปัจจัยอีก100 บาทนะครับขอบพระคุณนะครับขอให้มีความสุขความเจริญหยอดตู้สีเหลืองนะครับคุณสมบัตินะฮะศรีกุลวงศ์อุบลเทวราช100 บาทนะฮะต่อมาก็มีคุณแม่อัญชนาพิทักษ์เกียรติคุณเทริน100 บาทขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวต้องพาไหว้พระด้วยนะคะ ไหว้พระขอพรนะคะ ร้อนเหรอ
สุขอยู่เย็นเป็นสุข จากมุกดาหาร100 บาทคุณพิทักษ์ไทยราชนครพนม100 บาทบารมีธรรมอบพรด้วยการร่วมบุญร่วมกุศลตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาวัดเข้าสู่พระพุทธศาสนา
เอาไหม
หลวงปู่
อย่า ถอยออกมา ห้องเนี่ยตี กองยักษ์ น้องพาวจะตีกองเหรอ ฮะตีเหรอเดี๋ยวตีไม่ไหวแล้วน้องพาว เอาเล็กนะคะตีไหวป่ะหนักป่ะทำไม่ดีทำไม่ดี3 ทีไป3 ที3 ที แรงแรงสิคะ แรงแรงเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้อีกทีนึง เออพอแล้วพอแล้ว ไม่ไหวอลินห้อยเลยแค่นี้ จ่อย เหรอไปเอาลองดูสิเอา สามที สามทีอ่ะดึง สามที ดึง ไม่ถึงอ่ะแรงแรง หนึ่งโอ้ย เอาแรง สอง พอแล้วพอแล้วโอ้ยกมือไหว้ด้วยค่ะ <laughs> เขาเรียกอะไรตกลงเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร กระดิ่งอะไรของเธอที่ระฆัง <laughs> ไปไป